โอเคฮะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่กับขอแรงแรง Channel เช่นเคยนะครับผมกับเกม FIFA ONLINE 4 นะครับวันนี้เราจะมากันเรื่องสาระนิดนึงนะครับเรื่องเกมเด้งนะครับซึ่งอันนี้นะฮะเป็นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับการแก้ปัญหาเบื้องต้นสำหรับคนที่อยากจะเอาไปลองใช้นะครับก็อันนี้นะฮะเป็นวิธีการที่น้องฮาร์ดนะผมเรียกว่าน้องฮาร์ดแล้วกันนะครับน้องฮาร์ดเนี่ยนะฮะได้มีวิธีการนะครับมาเสนอให้เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับว่ามันจะได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็ต้องขอขอบคุณน้องอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อันนี้เดี๋ยวผมพามาดูนะฮะว่าน้องได้ส่งอะไรมาให้เราบ้างนะครับอันนี้นะครับน้องบอกว่าเป็นวิธีที่ทำมานานแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงเปิดเกมใหม่ๆเลยนะครับก็คือตัวเกมนะครับที่ถูกเปิดนะครับทุกครั้งนะครับจะทำการเปลี่ยนให้ CPU ของเราเททับทรัพยากรลงมานะฮะกับตัวเกมนี้เยอะๆจนทำให้เกมรวนเด้งออกบ้างเป็นบางครั้งนะครับเป็นบางครั้งนะฮะเป็นบางครั้งแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับสำหรับ Windows 10 นะ Windows 10 ครับก็อันนี้เป็นวิธีการที่น้องได้ทำการทำแล้วแล้วมันได้ผลของน้องนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องลองเอาไปทำกันดูนะครับขั้นตอนแรกครับขั้นตอนแรกเปิด Task Manager ขึ้นมานะครับตามนี้นะฮะมันจะมี FIFA ONLINE 4 นะครับตรงนี้นะฮะเวลาเราเข้าเกมอยู่นะครับกดไปที่ Detail นะครับกดไปที่ Detail นะฮะแล้วเลื่อนนะครับแล้วเลื่อนนะฮะมาผมเลื่อนตามที่น้องบอกนะครับสุดท้ายนะครับคลิกขวาที่ตัวเกมนะครับแล้วก็กด Set Priority นะครับอ่านถูกหรือเปล่านะฮะแล้วก็เลือก Normal นะครับก็ตามนี้เลยนะคลิกขวานะครับที่ตัว FIFA 4 นะครับตรงนี้นะ ZFEXE หรือเปล่านะครับผมมองไม่ค่อยชัดนะครับเอาเป็นว่าตัวนี้แล้วกันนะแล้วก็กด Set นะครับแล้วก็กดมาที่ Normal นะครับก็น้องก็ได้เสนอวิธีการเข้ามานะครับตั้งชื่อคลิปว่าวิธีการแก้เด้งออกเบื้องต้นสำหรับ Windows 10 นะครับก็ขอขอบคุณน้องฮาร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะสำหรับคนที่บอกว่าเกมมันเด้งนะครับเกมมันมีปัญหานะครับลองปรับดูก่อนนะครับถ้ามันแก้ไขปัญหาได้ผมก็ดีใจนะสำหรับ Windows 10 นะครับขอขอบคุณน้องอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็อยากให้เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเกมเด้งนะเกมเด้งสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาก็อาจจะไม่ต้องทำนะครับอาจจะไม่ต้องทำ <laughs> ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับนะลองกันดูนะผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะแก้ปัญหาได้ทุกเครื่องหรือเปล่านะครับหรือว่ามันเป็นที่อะไรอันนี้ผมไม่มีความรู้นะครับเรื่องตัวโปรแกรมเลยนะครับแต่น้องแนะนำมานะฮะก็ขอขอบคุณน้องอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะแปะเป็นรูปนะครับเป็นรูป3รูปนะครับวิธีการปรับให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ดูกันตอนท้ายคลิปนะฮะแล้วก็ลองไปทำตามกันดูแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ